บริษัทพอครับมื้อนี้มาหยังก่อน
มาวัดน้ำครับมาเจาะน้ำครับผม
วัดน้ำ อันนี้อุปกรณ์ยังครับนี่
อุปกรณ์เหล็กดาวซิ่งครับผม
ดาวซิ่ง
ครับ
ใช้ใช้เพื่อ
เพื่อ วัดหาตำแหน่งที่เจาะน้ำครับผม
โอโอเคครับพ่อ ปกติเราใช้อุปกรณ์ตัวนี้ป่ะครับในการหาความชื้นครับ
ครับผม
อุปกรณ์ตัวอื่นมีป่ะ
มีครับเครื่องสแกนก็มีครับ
อ่ามื้อนี้คือบ่ได้ใส่ครับ
ไอ้มันไอ้ใส่เวลาดนครับ
ไอ้ตัวนี้นี่คือสะดวกกว่า
แปดแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมตอนนี้
โอ้ อ่าเล็กเรียนเล็กเรียนใส่ใส่พอลักษณะของเล็กเรียนเป็นไงแบบใด
ครับ
นี่ใส่
มันก็ สีเล็กที่เข้ากันแบบนี้ครับ
โอ้แบบนั้นคือน้ำไปทางไหนครับไว้ไว้ไว้สั่น
จุดหนึ่งนี่คือจุดศูนย์กลาง
อืม
เดี๋ยวเช็คอีกเช็คอีกตำแหน่งหนึ่งครับ ก็ถือว่าเลนอีกนึงเดี๋ยวหาอีกตำแหน่งหนึ่ง
เออหมองไหนมัน หมองไหนมันไก่ฝานี่ละมันจำบ่ได้ต่อทอไก่
อยู่นี่ตำแหน่งหนึ่งครับผม
สวยพอเบื้องลักษณะของเหล็กมัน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 เคลื่อนไหวแบบใดครับ
มันมันสิเข้ากันมันเข้ากันแบบนี้
โอ้มันสิไหวไปทางนั้น
ครับผม
อืม
มันที่เป็นกากบาท
เป็นกากบาทเนาะเอาพอซาซาได้ครับซาซานะ
ครับผม
เออ
ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับจุด
โอ้ตรงนี้เนาะ
บ่เล็กนี่นะ
บัดนี้เขาตรวจสอบในโทรศัพท์บ่พอ
ครับผม
อืมใส่แอปพลิเคชันบ่ครับ
บอย กรมแผนที่นี่แหละ
กรมแผนที่แล้วเขาเขาเขาเบิ่งแนวไหนครับบัดนี้
มันจะเป็นจุดสีน้ำเงินอยู่
โอ้
เอ
เปิดจาก Google บ่ครับ
พวกกรมแผนที่ครับ
กรมกรมกรมแผนที่
กับตึกมันจะเป็นสีน้ำเงินอยู่พอล่างๆครับผม
อืม
เฉียดน้อยหนึ่งอยู่
เจอ อันนี้คือตรงตำแหน่งที่เขายืนอยู่ป่ะครับ
ครับผม
คันแม่นี่ยงก็สิยงนี่ละ ยงแก่น
เอาน้ำล่อนะครับเนาะ เอาสายยางมันดูดคนพุ่น
เจาะน้ำโคลน เอาน้ำให้น้องนะลูกเร็ว
นี่เติมน้ำล่อนะครับ
โอ้โหวางลงวางลง
ไก่หนัง
พาสายยาง ลงไปก็ได้ถอยลงไปแม่
สิบพอสิบเมตรไป
บ่ เขาก็ได้สามสี่ห้าเมตรไปละ
เหนียวดินเหนียวใช่
ดินเหนียวใช่ ดินเหนียวใช่
มันสิพังบ่ล่ะหัว
แต่ที่ได้ก็คือใส่ทออยู่ สิบเซนไปแล้ว เจ้าภาพลงทุนหลายอยู่ ปลาเข้าไป สิบห้าเมตรสิบโอ้สิบสิบห้าเมตรสิบหกเมตรแล้วยังไม่ได้พ่อดินแข็งอยู่
ร้านหินละนี่หิน เพราะว่าเสียอะไรละที่นั่นหมดอ่ะ หินน่ะ
แต่ว่าจะเป็นหินหยัง
หินแดงเลยหินหลุกลังเลย แม่นเพิ่นล่ะหินเพิ่นนี่ไม่ได้หินหลุกลังเลยนี่
เอามันลงไปยักเม็ดแล้วนี่
มันบ่มีดินแข็งมันเป็น ดินเหนียวตลอดครับปลาเข้าไปยี่สิบเมตรแล้ว
มันนั่งคุยกันคือเราไม่ได้เสียอีก บัดนี้ถ้าใส่เสียอีกเลยเว้ยผมจะว่ามันน่ายาก
อันนี้ก็กรณีนี่คือได้เสียอีกแม่นบ่ล่ะ
เสียอีกละเออ มันพูดมากจะได้น้ำได้ดีละน้อยได้ยาก
เออบ่เป็นหยัง
ไอ้เป็นยังเนี่ยตัวมัน
กรณีบ่อทราย
ค่าใช้จ่าย
ก็เลย แต่ค่าไหนผมตัวพวกมัน ก็ตัวกันคือดอก
พอนี่สามสิบทอนนี่
นะ
สิบสิบสิบเล็กครับ
สิบเมตรแล้ว
ที่เล็ก
สามสิบเมตร
สามสิบเมตรแล้ว
ครับผม
เอาที่เม็ดแล้ว
สามสิบเมตร ยังเป็นไส้อยู่
ท่าดีดีท่าดีดีไอ้มดเตาเนี่ยนะว่าต้องย่านมด มันไปในกายยาวกว่า ตูดเชือกไหมตูดเส้นไม่บอก ตูดเชือกไว้กับโง่หอมไว้นะตูดเชือก ไว้ ลงอีกลงอีกเอาลงอีก
เอามาตันตอนนี้คือบ่ได้พาคือหมู่ครับ
พาลงแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
พอมาอีก
เอาเอาว่านั่นตรงนี้ลงมาได้หินแกน
เอาบ่บ่ติดมื้อนี้ตินี่
ติดบ่ได้มันแดดเบิดแล้ว มันต้องมีสั้นมีหยังมาพร้อมหมดเด้
หมื่น
งานมื้อเช้าแล้วมีแผงมีสั้นของมัน
มีแผงมี แผงมี
เอา
เออมี
หมดเด้
พี่น้องครับคลิปนี้บ่ได้เบิ่งดอกน้ำแตก
สั่นนั่นเออ เด้
อ่าเบิ่ง
มื้ออื่นหมดแล้ว
เบิ่งคลิปหน้าครับ อี พี สองนะครับ เออเบิ่ง อี พี สองเด้อกดติดตามไปครับ
ว่าจะเอามานำเรือที่แรกก็ได้
อี พี นี้ก็สิเบิ่งต่อตอนเพิ่นเพิ่นวางท่อละ เหมือนติดเสมอ เสมอเออติดเสมอ
มือตีเสมอ เดี๋ยวมือเอา
ติดเสมอ
ทำน้ำมันดีๆเดี๋ยวพันหามานี่โอ้ย
โอเค ชุดตากพอ
ล่างบอครับ
ล้างบ่อครับมื้อนะครับเดี๋ยวเป็นขั้นตอนของการติดตั้ง
สมบัติหลายเด้ แม่นบ่
submerse แล้วก็ติดตั้งแผงโซล่าร์นะครับ
หน่อยเถามากที่สมบัติ
เดี๋ยวมื้อจะพาพี่น้องมาเบิ่งครับว่าระบบน้ำนะครับ สีแรงสีใสขนาดไหนครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องครับกดติดตาม
ไปแล้วครับท่านหนึ่งบ่อรวยเด้อรวยเด้อ
กดไลค์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ